กราบสวัสดีพี่น้องชาวชมรมคนรักเครื่องเสียงทุกท่านนะคะ วันนี้ ลูกค้าชลบุรีมารับขาวินทาดาเนาะ นี่เจ้าของ แล้วก็ปากไดสี่ปาก ขาวิน ตัวใหญ่เนาะมีรอกชัก สูงน่าจะประมาณ2 เมตรกว่า ถ้าจำไม่ผิด power ตู้ ฟังในบ้าน ปากฮอน ตู้ PS 8 นิ้ว 10 นิ้วตู้เบส sub 15 เบส 18 หัวจรวด mix cross power EQ ทางร้านเรามีให้ท่านเลือกสรรเลือกชมเลือกฟังนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆมาฟังเสียงได้เลย ที่ร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์ ถนนบางนาตราดกม 25 ขาเข้ากรุงเทพ หรือจะทักแชท Facebook มาถามได้นะคะ เด่นนับตังและน้องเพลง Sound and Light หรือโทร 0894563804 จ้า